มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกเทศบาลพร้อมด้วยเมีย เข้าไปลานยางยิงกระหน่ำ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนายชาญยุทธ สามชิมโฉม อายุ สามสิบ ปี น้องชายเจ้าของร้านปฐมทองพารา รับซื้อยางพาราเลขที่ สามร้อยสี่สิบห้า ตำบลนาแขม อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย บอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีวันที่ สิบห้า เมษายน นายสิทธิชัย บางใบ นายกเทศบาลบ้านธาตุ อำเภอเชียงคาน พร้อมด้วยภรรยาบุกเข้าไปในบ้านยามวิกาลกระหน่ำยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม จนหมดแม็ก จนคนในบ้าน สี่ถึงห้า คนต้องวิ่งหนีตาย หลังก่อเหตุเดินกลับบ้านที่อยู่ติดกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายชาญยุทธ สามชิมโฉม เล่าว่า เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุตนเองและคนในบ้านไปเที่ยวสาดน้ำสงกรานต์มา เมื่อมาถึงก็กลับบ้านอยู่ห่างออกไป ส่วนที่ลานยางมีเพื่อนอยู่ สี่ถึงห้า คนกำลังแยกย้ายกันกลับ จู่ๆเพื่อนโทรมาบอกว่านายกเทศบาลบ้านธาตุพร้อมด้วยเมียนั้นบุกเข้ามาในบ้าน สาดยิงด้วยปืนสั้นขนาด เก้า มม จนถูกกระสอบข้าวสองถุงทะลุ ก้านร่มถูกยิงจนหัก ถังสีถูกยิงจนทะลุ และกระสุนปืนยังฉลับไปที่ฝาผนังปูน ไปถูกับน้ำมันไฮดรอลิกอีก สามถึงสี่ นัด จนถังน้ำมันแตก กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไปได้ ส่วนผู้ก่อเหตุมีบ้านอยู่ติดกัน สาเหตุคาดว่ามาจากเรื่องซื้อขายที่ดินที่ผ่านมานานแล้ว และเรื่องนี้ยังไปร้องเรียนและก็จ้างทนายฟ้องที่บ้านนายกปล่อยน้ำเสียอีกด้วย กล้องวงจรปิดเองสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะคะ โดยมีภรรยาของนายกอบตบ้านธาตุเดินเข้ามาในลานยางพาราที่เป็นบ้านพักมีเสียงปืน สองถึงสาม นัด จากนั้นนะคะนายกอบตเดินเข้ามาก่อนกระหน่ำยิงด้วยปืนขนาด เก้า มม จำนวน เก้าถึงสิบ นัด และพูดว่าไอ้จุดๆๆที่อยู่ข้างในเดี๋ยวยิงให้หมด จากนั้นภรรยาเดินเข้ามาสมทบพูดจาด่าคนในบ้านพัก บอกให้ไปบอกลูกพี่ด้วย บอกว่าไปร้องเรียนทำไม ด้านนายสุปัญญาแก้ววงศาอายุ ยี่สิบแปด ปีเพื่อนของน้องชายลานรับซื้อยางพาราที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตนเองไปเล่นน้ำสงกรานต์พร้อมด้วย สี่ถึงห้า คนกำลังมาเอารถเก๋งที่จอดอยู่และแยกย้ายกันกลับ เห็นภรรยานายกอบตเดินเข้ามา จากนั้นนายกเองเดินเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปที่บ้านพักไม่รู้กี่นัด เสียงดัง จากนั้นเดินเข้าไปต่อว่า บอกให้อย่ายิงเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ขอให้พี่ใจเย็นและกลับไปก่อน แต่ไม่เชื่อ กลับจะเดินเข้ามาอีก จึงกลัวว่าจะยิงตัวเองและคนในบ้านต้องวิ่งหนีตายกันหมด จากนั้นผู้สื่อข่าวนะคะไปยังบ้านของนายกอบต.ซึ่งอยู่ติดกันเปิดเป็นโรงงานหจก.สุภชัย เครื่องช่างแอนด์เซอร์วิสพบภรรยาของนายก จากนั้นก็เดินเข้าไปที่บ้าน ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจริงไหม และให้ความเป็นธรรม แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้รับคำตอบค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ